ฮัลโหล สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะครับช่องของ GORN NATAKORN นะฮะ แน่นอนคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาในทุกๆสิ้นเดือนทุกๆต้นเดือนนะฮะ favorite ประจำเดือนนั่นเอง เย้ ก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนนะฮะที่ตั้งหน้าตั้งตารอคลิปวิดีโอ favorite ประจำเดือนนี้ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนเนาะ อย่างแรกนะครับต้องพูดถึงเรื่องสกินแคร์ก่อน พูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนละกันมาร์คนะฮะ อันนี้คือมาร์คมันเป็นคือ sheet mask ของ Watsons นะฮะ มันเป็นตัว Red Wine ก็จะชอบ2ตัวของมาร์ค Watsons นะ ก็คือเจ้าตัวนี้ Red Wine กับเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นโสมมั้ง ginseng อะไรสักอย่างหนึ่งตัวโสมมันจะเป็นเรื่องของ repairing repair ผิวหน้าเรานะฮะ แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นแบบพวกสารแบบทำให้กระจ่างใสนะ แล้วก็มีความแบบ antioxidant ด้วย เนื้อ essence ที่เขามาที่ให้มาจาก sheet mask เยอะมากน้ำ essence ในซองที่เหลืออยู่มาคอสุดฤทธิ์ชอบมากเจ้าตัว Red Wine ชอบมากตรงที่มันทำให้รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นนะฮะหลังจากใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน brightening ขึ้นในช่วงรับปริญญาคือก่อนมาร์กก่อนแต่งหน้าก็จะมาร์กเจ้าตัว Red Wine พอแต่งหน้าเสร็จแล้วล้างหน้าเสร็จจะนอนปุ๊บก็มาร์กด้วยเจ้าตัวโสมเป็นการ repair หนังหน้าตอนที่เราก่อนจะนอนอะไรอย่างเงี้ยสกินแคร์หมดไปแล้วมาถึงเรื่อง makeup กันบ้างแล้วกันเนาะ อันนี้คือ Primer Wet n Wild นะฮะ Cover All Primer นะฮะ ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเสียงลือเสียงเราอ้างว่ามันเป็น Primer ที่ช่วยควบคุมความมันได้ดีมากและมาในประมาณราคาที่ถูกมาก ตอนใช้เนี่ยสังเกตได้เลยครั้งแรกที่ใช้จากทากันแดดเสร็จแล้วมันจะมีความมันถูกไหมฮะพอใช้ Primer เจ้าตัวนี้ไปผิวหน้าเราดู matte ขึ้นไปทันทีก็รู้สึกว่าเฮ้ย Amazing มากกว่า แล้วก็ควบคุมความมันได้ดีจริงๆ อย่างที่เสียงลือเสียงเราอ้างบอกจริงๆนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นกริบมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะของกรรู้สึกว่าตรงจมูกเนี่ยเอาไม่อยู่ยังมันอยู่เรื่อยๆเลยแต่ส่วนบริเวณอื่นนั้นทำได้ดีมากแล้วรองพื้นที่ชอบใช้ในเดือนนี้เลยนะฮะก็คือศรีจันทร์อันนี้คือศรีจันทร์ Luminescence เป็น The Last Under Makeup นะฮะเบอร์ที่กำลังใช้คือเบอร์ SC30 คือช่วงนี้ทำ make tan ถูกไหมฮะแล้วก็เบอร์ SC30 เนี่ยเป็นเบอร์ที่เข้มกว่าผิวกรประมาณ1เฉดสีดังนั้นมันเหมาะอย่างยิ่งกับการทำ make tan ในช่วงนี้ ก็เลยหยิบมาใช้มากที่สุดก็ชอบด้วยแหละว่ามันให้ความคือเนื้อสัมผัสมันเป็นเนื้อแบบ liquid พอเราใช้แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนการใช้ oil อ่ะคือเนื้อสัมผัสมันดู soft มากๆก็เลยชอบนะฮะปกปิดก็ดีให้ความปกปิดแบบ medium coverage เลยซึ่ง happy มากๆเรื่องคุมความมันก็ทำได้ดีแต่ก็ไม่ได้ควบคุมมันแบบกริบมากนะฮะก็ยังมีความรู้สึกว่าผิวมัน finish look เป็นแบบกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอุดตันนะกับส่วนตัวที่ก่อนใช้แล้วไม่อุดตันถัดมานะฮะอันนี้คือ blush on นะฮะของ Sleek อันนี้คือ Sleek Blush นะฮะสี Life's a Peach ก็เป็นสีส้มแบบ สีส้มพีชสีส้ม matte ไปเลยนะฮะ ถัดมาเป็นลิปสติก 2 อย่างสุดท้ายของเครื่องสำอางเนี่ยจะมี 2 ตัวนะฮะ อย่างแรกก็คือ Hourglass อันนี้คือ Girl Lip Stylo นะฮะสี Believer เป็นสีแบบนูดอะสีนูดที่ ออกชมพูหน่อยๆ แต่ชมพูน้อยมาก แล้วก็เป็นเนื้อไม่ได้ matte นะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อ matte นะฮะ อีกตัวหนึ่งคือ In2it Liquid Matte นะฮะ อันนี้คือสี revel จะเป็นสีส้มเลย อันนี้เป็นเนื้อ matte นะฮะ มันจะเป็นสีน้ำตาลส้ม เวลาก่อนใช้เนี่ยในช่วงที่ทำผิวแทนใช่ไหมก่อนจะ mix ผสม2สีนี้เข้าด้วยกัน คือเจ้าตัวนี้ราคาแพงนิดนึงนะ แล้วก็มันไม่ใช่ลิปสติก matte ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบสาย matte ก็แนะนำแต่เจ้าตัว Liquid Matte ของ In2it เนี่ย happy มาก เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของกลิ่น ชอบกลิ่นเขามาก กลิ่นมันเหมือนน้ำแดงเฮบูบอยอะแล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ matte จนเกินไปแบบไม่ได้บางทีมันบางลิปสติกบางแบรนด์คือมัน matte แล้วมันหลุดลอกมันเป็นขุย ซึ่งมันสร้างความรำคาญแต่เจ้าตัวนี้ไม่เลย ให้ความรู้สึกแบบ พอมัน matte ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็น matte แต่ข้างในมันมีความชุ่มชื่นอะจบไปแล้วกับเครื่องสำอางมาในเรื่องจิปาถะกันต่อ เราชอบเจ้าสิ่งนี้มาก อันนี้คือฟองน้ำ Real Techniques นะฮะ เป็นชุดฟองน้ำของ Real Techniques Six Miracle Sponge ฟองน้ำของ Real Techniques มันจะมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะฮะ ก็จะมีตัวฟองน้ำ Complexion Sponge เนี่ย2ชิ้น สีส้มนะ 2 ชิ้น ก็คือชิ้นนี้กับอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเอามาใช้เรียบร้อย แล้วก็จะมีแบบ Mini Eraser Sponge 3อันนะฮะ สีม่วงๆนี้ใต้ตาหรือ contour อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีนี้สีชมพูนะฮะ เป็น Miracle Sculpting Sponge นะฮะ ก็จะเอามาใช้แบบในการ contour ก็ดีหรือลงรองพื้นก็ดีนะฮะ ซึ่งมันจะมาแบบ 6 ชิ้น ซึ่งมันคุ้มมากๆ หลายๆ คนก็จะรู้อยู่ว่าก่อนเป็นคนที่ชอบใช้ฟองน้ำ Real Techniques สีส้มตัวนี้มากนะฮะ ถ้ารักษาดีๆใช้เป็นปีนะ ปกติมันจะ 3 เดือนถูกไหมแต่ก่อนใช้มาเป็นปี โดยไม่มีเชื้อราด้วย พอซักทำความสะอาดแล้วตากแดดผึ่งแดดไว้อะไรเงี้ย ไม่เคยเอาไว้ในให้มันอับชื้นอะไรอย่างงี้คือมันคุ้มราคามาก เพราะว่ามันราคาประมาณแบบ 700 800 เองมั้งจำไม่ได้นะว่าซื้อมาเท่าไหร่ ซึ่งปกติเจ้าตัว sponge ตัวเนี้ยมันราคาเดี่ยวๆก็ประมาณ 300 400 กว่าบาทแล้วอะก็เท่ากับว่าประมาณ 800 ใช่ไหมซื้อ 2 อันเนี้ยเท่ากับแถม sponge 3 อันเล็กกับ1อันใหญ่อันนี้อีกอันหนึ่งโคตรคุ้มอะพูดเลย แล้วมันนุ่มโคตรๆแน่นอนเดือนนี้เป็นเดือนที่ก่อนทำผิวแทนใช่ไหมฮะก็จะมาบอกว่าอันนี้มันดี อันนี้คือ Make Tan ของ St.Tropez นะฮะ ก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ Gradual Tan Tinted Everyday Tinted Body Lotion นะฮะ ก็เป็นโลชั่นผิวแทนแบบเวลาจะใช้ Make Tan เนี่ยก็ขัดตัวก่อนตอนอาบน้ำนะ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้ง แล้วก็เริ่มมาร์กด้วยตัวนี้ แต่เจ้าสิ่งนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่คุณต้องใช้มือ แล้วถ้าคุณล้างมือไม่สะอาดมือจะเป็นสีส้มแบบมันเป็นสีส้มมากๆนะไม่ค่อยโอเคเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบตัวนี้คือมันแห้งนานมาก ใช้ระยะเวลาในการรอให้มันแห้งเนี่ยนานมาก ชั่วโมงหนึ่งยังไม่แห้งเลย ก็ต้องตากโป๊เปลือยไปนิดนึงประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ไม่มีขายในไทยนะฮะต้อง pre-order มา ถัดมา เล็บละกันอะอันนี้คือ Dashingdiva Magic Pressed นะฮะ มันเป็นของเกาหลี มันเป็นเล็บที่แบบ มันเป็นเล็บปลอมที่เป็นเล็บปลอมสำเร็จรูปที่แบบแกะออกมาแล้วแกะพลาสติกลอกเหมือนพลาสเตอร์แล้วก็มาแปะ มันคือมันนวัตกรรมมากแล้วรู้สึกว่า happy โดยแบบทำเล็บตัวเองเสร็จภายใน 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย และ happy มาก แล้วก็ราคาไม่แพงประมาณ 400-500 เองรู้สึกว่าเขาจะมีเว็บของไทยนะจำหน่ายอย่างเป็นทางการของไทยลองไปดูเอานะ แต่นี้ก่อนสั่งซื้อมาจากร้าน Milk Spell Cosmetic ใน IG นะจ๊ะ อยากให้ลองอยากให้ลองสาวๆอยากให้ลองมากเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบเบื่อสีเล็บง่ายและอยากเปลี่ยนตลอดแนะนำลองอันนี้ แล้วก็ทำให้เล็บไม่พังด้วยนะจ๊ะอยากให้ลองอยากให้ลอง ถัดมาเป็น contact lens ละกันนะฮะนี่คือ Olens Russian Velvet นะฮะจากเกาหลีอีกเหมือนกัน แต่นี้ค่อนข้างจะราคาแพงนิดนึงนะฮะก่อนซื้อมาประมาณแบบ900 กว่าบาทอะไรเงี้ยถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่ามัน real จริงๆ มันเหมือนตาจริงๆนะฮะอย่างที่ก่อนใช้อยู่นะคืออันนี้เป็นสีน้ำตาล แต่อันนี้เป็นสีเทาชอบมากคือปกติก่อนใช้ contact lens สีสีไม่ได้เลยว่าส่วนใหญ่มันเป็น big eye แล้วคือก่อนตาตี่มาก แล้วพอใช้ big eye เข้าไปปุ๊บแล้วมันจะดูตาเหมือนแบบเอเลี่ยนอ่ะซึ่งมันไม่โอเคนะฮะแต่เจ้าตัวนี้มาคือแบบสีมันเท่ากับตาดำของกรเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง Amazing มากว่ะก็เลยชอบนะและที่สำคัญคือเขาให้ตลับใส่คอนแทคเลนส์ด้วย มาแบบกล่องแบบดีงามมากนะฮะคือที่ชอบก็คือเขามีที่คีบแบบที่คีบคอนแทคอย่างเงี้ยให้แกไม่ต้องควักนิ้วตัวเองเอาเข้าไปจิกคอนแทคเลนส์ข้างในแค่แบบใช้เนี่ยคีบขึ้นมา happy ถัดมาอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้คือทิชชู่เปียกนะฮะ ยี่ห้อ Sato Oshibori จากญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยชอบมากๆ เพราะว่ามันพกพาง่าย เดี๋ยวก่อนจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ คือมันเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย เป็นซองแผ่นซองแผ่นๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะมากการพกพาไปข้างนอกนะฮะ แล้วก็คือมันเป็นผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติ 100% นะฮะ จากญี่ปุ่น คือเขาบอกมาเลยว่าค่า pH มัน 5.5 ซึ่งมันเป็นค่า pH ที่ pH balance อะไรเงี้ย แล้วก็ค่าเชื้อแบคทีเรียไวรัสนะฮะ ค่า pH 5.5 balance นะฮะ ปรากฏว่าพอใช้แล้วชอบมาก เพราะกลิ่นมันหอมมาก กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบน้ำหอม Jo Malone กลิ่น Nectarine Blossom and Honey ซึ่งเป็นกลิ่น Jo Malone น้ำหอมที่ก่อนใช้อยู่ คือกลิ่นมันเหมือนมาก สิ่งสุดท้ายของวันนี้ของคลิปนี้นะ คือน้ำหอมนั่นเอง นี่คือน้ำหอม Dolce & Gabbana นะฮะFloral Drop กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหมูมวลดอกไม้อีกแล้ว คือก็เป็นคนชอบกลิ่นดอกไม้อย่างเงี้ยแหละ แต่พอไปถึง base coat แล้วเนี่ย มันกลายเป็นกลิ่นแป้งเย็น ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเสมอว่าน้ำหอมมันเป็นเรื่องของ taste หมดแล้วนะฮะกับ favorite ประจำเดือนมิถุนายนนะฮะยังไงก็อย่างเช่นเคย ถ้ามีตัวไหนสนใจเป็นพิเศษ อยากจะถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะฮะแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของกรด้วยเนาะยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะวันนี้ก็คงไปแล้วแหละบ๊ายบาย